The List อัศจรรย์ความรู้
สนับสนุนโดยสี Super Shield Dura Clean Oxygen Plus by POA.
สวัสดีครับคุณผู้ชม เนื่องในเดือนแห่งความรักแบบนี้ ผมก็มีเรื่องราวเกี่ยวกับวัฒนธรรม และสัญลักษณ์วันแต่งงานของชาวตะวันตกมาฝาก รวมทั้งการโยนช่อดอกไม้ของเจ้าสาวมาด้วยครับ
ค่ะคุณป๊อป การแต่งงานเป็นประเพณีที่สืบทอดกันมาเนิ่นนาน เต็มไปด้วยสัญลักษณ์และความเชื่อมากมาย อย่างเช่น มงกุฎสเตฟานาที่บ่าวสาวจะสวมไว้บนศีรษะนั้น คือช่อดอกไม้เชื่อมด้วยริบบิ้น ที่หมายถึงการรวมเป็นหนึ่งเดียวของคู่รัก และเป็นการรับพรอันบริสุทธิ์จากพระผู้เป็นเจ้าค่ะ ถัดมาคือผ้าคลุมหน้าเจ้าสาว หรือ wedding veil ที่ใช้นำมาประดับตกแต่งติดกับทรงผม โดยตามประเพณีโบราณนั้น การที่เจ้าสาวสวมใส่ผ้าคลุมหน้า เปรียบเสมือนเครื่องเตือนความทรงจำของเจ้าบ่าว ให้นึกถึงช่วงเวลาอันแสนศักดิ์สิทธิ์ นอกจากนี้นะคะ ยังมีความเชื่อว่าผ้าคลุมหน้านี้ยังช่วยป้องกันเจ้าสาวจากภูตผีปีศาจที่วนเวียนอยู่รอบๆอีกด้วยค่ะ และที่ขาดไม่ได้เลยนะคะ คือธรรมเนียมการโยนช่อดอกไม้ที่เพื่อนๆเจ้าสาวชื่นชอบ ซึ่งมีมาตั้งแต่สมัยยุโรปยุคกลาง โดยในยุคเริ่มแรกนั้น จะมีประเพณีการฉีกชุดแต่งงานหลังจากจบพิธีค่ะ เพราะเชื่อว่าชุดแต่งงานถือเป็นเครื่องรางนำโชคสำหรับผู้หญิง แต่เมื่อยุคสมัยเปลี่ยนไป ชุดแต่งงานมีราคาสูงขึ้น จึงได้มีการนำดอกไม้มาใช้โยนแทน เพราะดอกไม้เป็นสัญลักษณ์แห่งการเจริญเติบโต และสิ่งนำโชค เช่นเดียวกับชุดแต่งงานนั่นเองค่ะคุณป๊อป
ครับ งานแต่งงานและประเพณีปฏิบัติต่างๆล้วนเป็นเพียงสัญลักษณ์เท่านั้น แต่แก่นสาระของรักและการใช้ชีวิตร่วมกันยังคงอยู่ที่ความเข้าใจ การให้อภัย การดูแลและอยู่เคียงข้างกัน ทั้งในยามสุขและยามทุกข์นะครับ วันนี้ก็ต้อง